หลังจากที่ผมย้ายต้นกล้าจากดินลงสู่ฟองน้ำเรียบร้อย ถึงเวลาที่ผมจะต้องนำต้นกล้าไปอนุบาล วันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่ๆดูว่าการอนุบาลต้นกล้าต้องทำยังไง และประโยชน์ของการอนุบาลต้นกล้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้พี่ๆฟัง ครับ เมื่อต้นกล้าอายุได้ 15 วัน ผมจะต้องนำต้นกล้าไปที่สวน แล้วก็ทำการอนุบาลครับ ก่อนอื่นผมก็เตรียมกล่องโฟมที่จะเพาะปลูกในรอบต่อไป แล้วก็ที่จะนำมาเพาะกล้าในรอบนี้ด้วย ก็ นำขึ้นรถมาครับ จากกรุงเทพ เพราะว่าอยู่ที่สวนที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะหาซื้อยาก มาถึงผมก็จะเตรียมนะครับแปลง ชุดใหม่นะครับ ที่จะลงปลูกในวันนี้ แล้วก็อนุบาลในวันนี้ด้วยครับ ก็เป็นแปลงชั่วคราวครับ อันนี้ไม่มีหลังคาครับ มีแต่สแลน ผมแค่นำอิฐบล็อกมาวางเรียงกันนะครับ แล้วก็ใช้กระเบื้องมาปูเป็นพื้นนะครับ เป็นแปลงชั่วคราวครับ แล้วก็ผมใส่น้ำครับ น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ เป็นน้ำบาดาล ค่อนข้างที่จะ pH สูงนะครับ ดูจากเครื่องวัด ค่า EC อยู่ที่ 848 แล้วก็ pH ที่ 7.8 ครับ อันนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ก็ผมไม่ได้ปรับนะครับ ไม่ได้ปรับ pH ลง ใช้ ปุ๋ยผสมเขาก็จะ ดาวลงมาบ้างนะครับ ก็จะพอที่จะปลูกได้ ไม่มีปัญหาต่อรากครับ ส่วนใครที่ มีปัญหาค่า pH สูงนะครับ แล้วก็ต้องการปรับ ผมแนะนำให้ใช้กรดไนตริกนะครับ ในการปรับลงมา เริ่มด้วยการผสมปุ๋ยนะครับ ผม ใช้ปุ๋ย AB นะครับ จำนวน 75 ซีซีครับ ต่อน้ำ1กล่อง เพราะว่า กล่องปลูกของผมเนี่ย มีความจุอยู่ที่ 25 ลิตรนะครับ ผมใช้ 3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร เท่ากับผมต้องใช้ปุ๋ย 75 ซีซีครับ อันนี้ช้อนตวงแรกของผม 60 ซีซีนะครับ ผมใส่ลงไปเป็นปุ๋ย A ก่อนครับ แล้วก็ คนให้เข้ากัน กับน้ำเปล่านะครับ เสร็จแล้วผมใช้ ถ้วยตวงที่2ครับ เป็นถ้วยตวง 15 ซีซีครับ ผมก็จะได้ 75 ซีซีพอดีครับ นี่ครับ 15 ซีซี ใส่ลงไปครับ ปุ๋ย A จากนั้นคนนะครับ คนให้นานๆเลยนะครับ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ปุ๋ยตกตะกอนนะครับ มีเวลาก็คนให้นานๆหน่อยนะครับ พี่ๆหาอุปกรณ์ที่มันคนแล้วเข้ากันดีกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ อันนี้ผมใช้ช้อนตวงขนาดเล็ก ก็เป็นการสาธิตให้ดูครับ ผมจะคนประมาณนี้ครับ จากนั้นใส่ปุ๋ย B นะครับ ในปริมาณเท่ากันครับ 75 ซีซี ช้อนตวงแรกของผม 60 ซีซีนะครับ แล้วก็ช้อนที่2 15 ซีซี ก็เป็น 75 ซีซี เท่ากันครับ เหมือนเดิมครับ คนให้เข้ากันครับ เพื่อป้องกันการตกตะกอนนะครับ ให้รากดูดซึมสารอาหารได้ดีครับ อันนี้ต้นกล้าที่ผมเตรียมมานะครับ อายุ 15 วันก็มียืดบ้างครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน อันนี้เป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวัดค่า EC ให้ดู EC ที่เหมาะกับการปลูกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะใช้ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 1,600 เนี่ยครับ กำลังดีสำหรับการเจริญเติบโตของผักสลัดนะครับ ส่วนผักไทยนั้นใช้ค่า EC ที่สูงกว่านี้นิดนึง แล้วก็อุปกรณ์มีถ้วยปลูกครับ แล้วก็เป็นฝาโฟมนะครับ เจาะทีนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นการอนุบาลต้นกล้านะครับ ไม่ใช่ปลูกจริง ผมจะเจาะ ห่างกันที่ประมาณ 5 เซนนะครับ แต่ละหลุม ก็ได้ประมาณนี้ครับ เมื่อได้ฝากล่องที่เจาะเสร็จเรียบร้อยก็นำมาวางได้เลยนะครับ น้ำที่ผสมนี่คือเราจะผสมเต็มกล่องเลยนะครับ เพราะว่าต้นกล้าที่เราลงเนี่ยจะเล็กมาก เพื่อไม่ให้ฟองน้ำเราแห้งนะครับ ยังไงฟองน้ำที่ลงไปเนี่ยจะต้องโดนน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าต้นกล้าเราเพิ่งได้ 15 วัน ถ้าฟองน้ำเขาแห้งเขามีโอกาสที่จะไม่รอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำลงถ้วยปลูกครับ เพื่อที่จะอนุบาล ใส่ลงในถ้วยปลูก ดึงฟองน้ำออกมาประมาณครึ่งฟองน้ำนะครับ ให้พ้นจากถ้วยปลูกลงมา เดี๋ยวพี่ๆดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปจากด้านล่างนะครับ เพราะว่าไม่ให้ใบเขาหักครับ แล้วก็ ดึงฟองน้ำออกมาครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็ใส่ลงในหลุมครับ ทำแบบนี้นะครับ ทำจนครบ ตามจำนวนของต้นกล้าเรานะครับ ส่วนประโยชน์ของการอนุบาลต้นกล้านะครับ สำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้นะครับ คือการอนุบาลต้นกล้าเนี่ยเป็นการเพิ่มรอบปลูกให้กับ ผักสลัดของเรานะครับ เพราะว่า ในกล่องปลูกจริงนะครับ ถ้าเราไม่อนุบาลครับ เราเอาต้นกล้าลงปลูกเลยเนี่ย ต้นกล้าที่มีอายุ 15 วัน เท่ากับเราต้องเสียเวลาในกล่องปลูกจริงประมาณ 30 วัน แต่ถ้าพี่ๆอนุบาลเขาไว้ก่อนนะครับ แบบผมที่ผมทำนี่ก็คืออนุบาลในกล่องอนุบาลประมาณ 15 วัน เหลือเวลาลงกล่องปลูกจริงแค่ 15 วันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวได้ เพราะว่ากล่องอนุบาลเนี่ยเราเจาะได้หลายหลุมใช่ไหมครับ ทำให้เราประหยัดกล่องไปได้เยอะครับ ก็คือสามารถเพิ่มรอบปลูกให้เราอีกนะครับ เพราะว่าตอนที่เราจะลงกล่องปลูกจริง รุ่นพี่ของเขาก็สามารถเก็บออกไปขายได้แล้วนะครับ ทำให้ผมเนี่ยมีกล่องชุดเดิมครับ สามารถปลูกวนได้หลายรอบครับ พอย้ายเสร็จก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ เขาโดนน้ำทุกต้นนะครับ ฟองน้ำ อันนี้มาดูรุ่นพี่รุ่นก่อนที่ผมจะอนุบาลนะครับ ก็คือเขาอายุ 30 วันพอดีนะครับ อันนี้ก็ ลงปลูกในกล่องจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นกล้าที่ผมอนุบาลเนี่ยจะขึ้นกล่องปลูก ตอนอายุ 30 วันเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้พอดีนะครับ นี่คือประโยชน์ของการอนุบาลครับ โอเคครับ เมื่อผ่านไป 15 วันนะครับ ต้นกล้าของผมที่อนุบาลไว้ ก็จะโตประมาณนี้ครับ มีอายุประมาณ 30 วันครับผม พร้อมที่จะลงกล่องปลูกจริงแล้วนะครับ ใบเขาเริ่มใหญ่แล้วก็ชนกันแล้วนะครับ ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ อนุบาลทิ้งไว้ 15 วัน ไม่ได้มาดูก็ตามนี้ครับ ออกมา มาดูระบบรากครับผม รากถือว่าขาวใช้ได้นะครับ ไม่ได้ มีผลจากค่า pH ที่สูงมากนักนะครับ ก็ถือว่าผ่านครับในการอนุบาลครั้งนี้ แล้วก็มีต้นที่เสียหายบ้างนะครับ จากฝนที่ตกลงมา แต่ช่วงหลังๆนี้ฝนหายแล้วครับ นี่ครับ ต้นกล้าที่ผมเพาะใหม่นะครับ หลังจากที่ไม่มีฝนก็จะสวยงามมากครับ เป็นแบบนี้ เรียบร้อยครับ การอนุบาลต้นกล้าก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นพี่เขา ที่ผม ลงไว้ครั้งก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวครับ นี่ครับ ประโยชน์ของการอนุบาลต้นกล้าครับ เก็บชุดเก่านะครับ แล้วก็ลงชุดใหม่ได้ทันทีครับ